สวัสดีครับ ช่องครูแอร์คอมพิวเตอร์นะครับ วันนี้จะพาทุกท่านนะครับทำโมเดลนะครับ โดยใช้ AI นะครับ ในการบริหารหรือว่าในการนิเทศในการจัดการเรียนการสอนต่างๆนะครับ เราจะทำเป็นโมเดลแบบง่ายๆนะครับ โดยใช้ AI นะครับ โอเคนะครับก่อนอื่นนะครับให้ไปที่เว็บไซต์นะครับ ให้เข้าที่ Google นะครับ เข้า Google เสร็จแล้วนะครับ ให้เข้าไปที่เว็บไซต์ชื่อว่า Napkin นะครับ Napkin นะครับ Napkin เสร็จแล้วก็ค้นหานะครับ เจอเว็บไซต์แรกเลยนะครับ ให้คลิกเว็บไซต์ตรงนี้ได้เลย แล้วก็ ล็อกอินให้เรียบร้อย หรือว่าสมัครนะครับ sign in นะครับ sign in ครับ sign in โดย Google นะครับ with Google นะครับจะง่ายที่สุดนะครับ แล้วก็ถ้าจะเจอหน้านี้ขึ้นมานะครับ ถ้ามันมีสมัครใหม่ๆ มันจะมีข้อความอยู่ข้างในนะครับ มันจะเป็นหน้ากระดาษแบบนี้นะครับ ง่ายๆ แบบนี้เลยนะครับ Napkin นะครับ จากนั้นนะครับเราไปนำเนื้อหาจาก Word นะครับที่เราทำรีวิวไว้นะครับต่างๆเนาะ ในการสังเคราะห์โมเดลของเรานะครับต่างๆ แล้วก็สามารถคัดลอกนะครับขั้นตอนที่เราได้สังเคราะห์มาแล้วนะครับอันนี้ยกตัวอย่างของผมนะครับ คัดลอกมาเสร็จแล้วนะครับ ไปวางตรงบริเวณพื้นที่ตรงนี้นะครับ คลิกแล้วก็วางไปเลยนะครับ จากนั้นแล้วครับจะมีรูปสัญลักษณ์สายฟ้าสีฟ้าตรงนี้นะครับ ให้คลิกหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นนะครับระบบก็จะทำการ ออกแบบนะครับ นี่ออกแบบโมเดลนะครับ ให้เรานะครับลองดูนะครับ ให้เลือกเลยเราเอาแบบไหนนะครับ มันจะดึงข้อมูลจาก ที่เราสังเคราะห์มานะครับ นี่แล้วก็เราคัดลอกมาแล้วก็เลือกเลยนะครับ ไม่ต้องไปเสียเวลาในการออกแบบอะไรต่างๆนะครับ มันเอาแต่ละขั้นมาทำโมเดลให้เราอย่างง่ายดายนะครับ นี่มีหลายรูปแบบนะครับให้เราเลือกนะครับ มา เยอะแยะมากมายเลยนะครับทีนี้ผม จะลอง เอาเป็นแบบไหนมันมีหลายนะครับ หลายตัวนะครับที่ให้เราเลือกนะครับ เราสามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้นะครับ นี่โอเค ผมจะเอาตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับระบบก็จะ ค้นหานะครับ รูปแบบที่ หลาย ๆ แบบเนาะที่เราเลือกไว้นะครับ ก็จะมีแบบเป็นสีเพิ่มเติมแบบวาดแบบนี้ก็มีนะครับ แบบเพิ่มสีนะครับ แบบโทนสีแบบนี้นะครับ สมมติว่าเราสนใจแบบนี้เราก็คลิกหนึ่งครั้งนะครับ เลือกเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่แล้วเราสามารถแก้ไขได้นะครับ แก้ไขได้เพิ่มข้อความได้เลยนะครับ คลิกตัว A ก็คือการเพิ่มข้อความตรงนี้นะครับ เราจะเพิ่มข้อความอะไรยังไงนะครับ ไปที่ปากกานะครับลองดูปุ๊บ อันนี้ก็จะเป็นการ เพิ่มเติมข้อมูลอะไรต่างๆนะครับ จะเอาเป็นลูกศรเพิ่มเติมจะเอาเป็นแบบนี้นะเขาเรียกว่าปีกาเนาะปีกานะครับ หรือว่าจะเอาเป็นแบบไหนปึ๊บจะเอาเป็นแบบ ข้อมแบบนี้ไหมเป็นเส้นนี้ได้หมดเลยนะครับนะ ถ้าเราไม่เอาเราก็ลบออกนะครับ ลบออกนะที่แป้นพิมพ์เลยคลิกแล้วก็ลบออกนะครับ ที่แป้นพิมพ์เลยนะครับ สมมติว่าเราพึงพอใจตรงนี้แล้วนะครับ เราสามารถแทรกภาพได้นะครับ อาจจะเป็นภาพโลโก้อะไรต่างๆ แล้วก็แทรกมาได้นะทีนี้นะครับเราจะนำมาใช้งานแล้วนะครับ เราก็มีจุดสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ มีคำว่า export อยู่นะครับ คลิก 1 ครั้งนะครับ ก็จะเป็นการโหลดมาใช้งานนะจะเป็น PNG นะครับว่าเป็นไฟล์ PowerPoint หรือ PDF ก็ได้นะครับ เราเอาเป็น PNG พื้นหลังโปร่งแบบนี้นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยฟ้าบเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูผลงานของเรานะครับ ในการใช้ AI ในการทำโมเดลเนี่ยเปิดขึ้นมานะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ นี่คือโมเดลของเรานะครับที่มันดำๆแบบนี้คือ background ผมนะครับเพราะว่าเราใช้พื้นหลังโปร่งนะครับดูตรงนี้ก็ได้นะ โอเคนะครับ ฝากเลยนะครับง่ายๆเลยครับใช้ Napkin นะครับ ก็ลองไปใช้กันดูนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ ช่องครูแอร์คอมพิวเตอร์ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ